เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
ยังอยู่กับผมวาสุเลจัญญาหนึ่งในมหานครทีมนะครับเช่นเคยครับในชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะมีบุคคลต้นแบบซึ่งลูกทุ่งมหานครได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับกับบุคคลต้นแบบที่เราจะมาแชร์เรื่องราวของการทำธุรกิจจากน้ำพริกที่ทำกินกันในครอบครัวรับประทานกันในครอบครัวต่อยอดสู่ธุรกิจโรงงานเอ๊ะมันทำยังไงนะครับนะฮะตอนนี้แขกรับเชิญอยู่ในสายพร้อมจะพูดคุยกับผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณประภาคุณนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ารบกวนแนะนำตัวให้ชาวลูกทุ่งมหานครที่ฟังกันอยู่ทั่วโลกตอนนี้นะครับได้รู้จักนิดนึงนะครับคุณประภาคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน
ค่ะ ชื่อประภาคุณสุริยะมงคลนะคะ อยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ
อำเภออะไรครับ
อืมอำเภอเมืองค่ะ
โอ้ยอำเภอเมืองอู้กับเมืองได้ก่อ
ได้เจ้า
โอ้โหนั้นอู้ได้เลย
เจ้าเอ่อทำน้ำพริกจ่าวลำนะคะ ชื่อในนามของลำ Culture Food Product นะคะ ทำอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะมีหน้าร้านไหมครับเนี่ย
เอ่อจริงๆของเราไม่ได้มีหน้าร้านค่ะ แต่ว่าหลักของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีจำหน่ายในร้านของฝากทั่วจังหวัดเชียงราย แล้วก็เชียง
อ๋อ
ก็
ตรงหอนาฬิกงนาฬิกาอะไรต้องต่างๆมีหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้น้ำพริกนี่ต้องรบกวนนิดนึงให้ความรู้ขอคนนี้ให้ความรู้นิดนึงมันมันเป็นยังไงอะน้ำพริกอะน้ำพริกอะไรนะ
น้ำน้ำพริกจ่าวจริงๆอ่ะคน
จ่าวแปลว่าอะไรครับ
ใช่จ่าวแปลว่าจ่าวเป็นภาษาเหนือค่ะ เป็นภาษาของเชียงรายเป็นภาษาในการทำอาหารคือการจ่าวเป็น
ตำเหรอ
ค่ะอ่าใช่เหมือนเหมือนเอามาผัดน้ำน้ำน้ำพริกมาผัดกับน้ำมัน แต่ว่าน้ำมันที่เราใช้ในการผัดน้ำพริกเนี่ยอ่าไม่ได้ใช้เยอะใช้นิดๆเพื่อให้เพื่อที่ให้น้ำพริกกับเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปเนี่ย
ความหอม
มันคลุกเคล้าแล้วมันมีความหอมของ
อ่ะแล้วใส่อะไรบอกได้ไหมน้ำพริกจ่าวเนี่ย
อืมน้ำพริกจ่าวเนี่ยส่วนผสมหลักจริงๆของเรามีกระเทียมเจียว แล้วก็หอมแดงเจียวนะคะนี่คือส่วนผสมหลักๆเลย
อืม
เครื่องปรุงทั่วๆไป
อ๋อสมุนไพรเลยเนาะนะครับ
ค่ะ
น้ำพริกจ่าว
ใช่
ยี่ห้อลำ L A M ลำนะครับ
ใช่
เป็นน้ำพริกสูตรโบราณเลยของประเพณีของล้านนาแล้วก็รับประทานกับข้าวเสียวข้าวนึ่งก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะทานข้าวไข่เจียวอะไรก็ได้ แต่ว่าในส่วนของน้ำพริกจ่าวของเราเนี่ย เราผลิตเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเจียวหรือหอมแดงเจียวเนี่ยเอ่อเราเลือกที่จะคัดวัตถุดิบเอง แล้วก็ผลิตเองทุกขั้นตอนเราไม่ได้ไปซื้อมาแล้วก็มาคลุกจ่าวอันนี้ไม่ใช่
เออ
เราทำเองทุกขั้นตอนคือกระเทียมของเราจะเป็นกระเทียมไทยที่จะมีความเผ็ดปลายๆนิดๆความหอมกรอบๆเราใช้วิธีการโขลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะทุกวันนี้เราก็ยังใช้วิธีการโขลกเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยในการทำกระเทียม
โอ้
ค่ะ
นะครับ
เทียมโท
จากน้ำพริกที่น้ำพริกจ่าวที่ทำกันในบ้านนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆ เอ่อต้อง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 ขออนุญาตเรียกคุณปอยเนาะนะฮะ
ได้ค่ะ
ต่อยอดมาทำธุรกิจแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเอาไอเดียปิ้งอะไรมาจากไหนอะครับ
อ๋อจุดเริ่มต้นเลยก็คือเราทำทานกันในครอบครัวก็คือ ปู่ย่าตายายค่ะทำมาเราเป็นอาหารที่เราทำกินกันในบ้านอยู่แล้วแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอมาวันหนึ่ง เราเราโตขึ้นนะคะมีเพื่อนไปอยู่ต่างประเทศญาติพี่น้องไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยกลับมาไทยแล้วเขาบอกว่า
ครับ
อยากกินน้ำพริกจ่าวมากเลยคือไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้ทานนานมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้กินเสร็จแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วน้ำพริกของเรามันเป็นเอกลักษณ์มากเลยหอมแดงแล้วก็เจียวเองกระเทียมเราก็เจียวเองหมดเลยมันมีความกรอบมีความหอมอยู่ในตัวคืออยู่ต่างประเทศมันคิดถึงอยู่ละ
ครับ
แบบว่าอ่านอกนอกจากทำให้กินแล้วก็ทำให้เขากลับไปเมืองนอกเสร็จปุ๊บก็ว่าทำไมไม่ทำขายบ้างล่ะ
เออ
มันอร่อยอร่อยหอมๆนี่มันไม่มีนะเรา
เออ
ในท้องตลาดมันมันไม่ได้แบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลย ก็ลองทำดูคือตอนนั้นเนี่ยก็คือทำแบบในครัวเรือนก่อนทำ
อืม
เล็กคือรับออเดอร์ขายแล้วก็เอาไปฝากตามร้านต่างๆไม่เท่าไหร่แล้วทีนี้เนี่ย
ครับ
หลังจากผ่านมาประมาณสักปีนึงเนี่ยได้รับ consult จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตเชียงราย
ครับ ครับ
ที่เข้ามาเป็น consult ในการให้ความรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิต
อืม
เทคโนโลยีเครื่องจักรรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับ
เราก็ได้รับ แหล่งเงินทุนที่เข้าถึงได้ง่ายก็คือทาง เอส ซี บี Bank
อืม
เราได้เงินทุนในการที่จะมาพัฒนาต่อยอดเราก็เริ่มเริ่มขยายกิจการโดยการขายออนไลน์ด้วยแล้วก็ออกบูธตามงานต่างๆที่ทางมหาวิทยาลัยเขาประสานงานมานะคะ
ครับ
กับหน่วยงานราชการทั้งพาณิชย์จังหวัดสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ไปออกบูธต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยเริ่ม consult ก็เริ่มบอกว่า กิจการเริ่มเติบโตแล้วควรจะมีอะไรที่ มันดูเป็นมาตรฐานแล้ว up up ตัวเราเองเนี่ยให้ให้สามารถขยายกิจการหรือขยายตลาดได้กว้างมากขึ้นก็เลยเป็นที่มาในการที่เข้าไปขอแหล่งเงินทุนจาก เอส ซี บี Bank ในการผลิต สร้างอาคารผลิตน้ำพริกแบบเป็นมาตรฐานอย.ขออย.เสร็จสรรพแล้วก็ยื่นขอคัดสรรโอท็อปในปีหกสอง
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยโควิด มีผลกระทบอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะคือหลังจากนั้นเนี่ยพอเราขออย.เสร็จปุ๊บเราก็ไปได้ออกงานทั่วจังหวัดเลยงานโอท็อปแรงทั่วจังหวัดทีนี้พอมาปีหกสามเราเจอโควิด
อืม
โควิดเนี่ยบอกเลยว่ากระทบ
มันก็กระทบทุกธุรกิจเนาะคุณ
เท่าไหร่ใช่ใช่
ปอยเนาะนะครับ
สินค้าของเราเนี่ยจำหน่ายในส่วนของร้านของฝากทั่วเชียงรายเชียงใหม่หลายหลาย
ครับ อืม
ร้านมากๆเลยแล้วก็ออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเจอโควิดปุ๊บร้านเหล่านั้นออเดอร์ทุกอย่างเป็นศูนย์หมด
แล้วเราเรา ตั้งสติยังไง เราแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไงเวลาเราเกิดปัญหาอะไรต่างๆนานาคุณปอยครับ
ค่ะช่วงนี้ที่ตอนนั้นเรามีคู่ค้าสำคัญก็คือสิงห์ปาร์คเชียงรายแล้ว
อ๋อ
ร้านสุจินหมูยอที่หอนาฬิกาที่ยังเป็นคู่ค้าที่ยัง
อ๋อ
ค้ากันอยู่ตลอดเวลาออเดอร์ไม่หาย
ครับ ครับ
นั้นออเดอร์ไม่หายเราก็เลยมานั่งตั้งสติว่าอ๋อเราลงทุนกับอาคารผลิตไปพอสมควรแล้วก็กว่าจะได้อย.กว่าจะได้มาตรฐานโอท็อปสี่ดาวมาเราก็เหนื่อยพอสมควร
ครับ
ก็เลยในเมื่อในเมื่อร้านค้าของเราเนี่ยตอนนี้ยอดมันเหลือแค่สองแห่ง
อืม
แห่งเหลือแค่สองแห่งเราก็เลยหันไปในส่วนของออนไลน์แทนก็ไปเปิดเพจแล้วก็ขายผ่านออนไลน์ไม่ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Shopee อ่าใน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีลูกค้าซึ่งลูกค้าก็ก็มีมาเรื่อยๆอีกอย่างหนึ่งเรามีลูกค้าประจำฐานประจำจากเวลาเราไปออกบูธตามงานต่างๆอะค่ะ
ครับ
ลูกค้าประจำเพราะว่าเนื่องจากว่าสินค้าของเราเนี่ยเอ่อมันมันมันเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของเอ่อรสชาติกลิ่นความกลมกล่อมอะไรต่างๆแล้วความที่เราเป็น
ครับ
handmade เป็น homemade ด้วยอะไร
อืม
ลูกค้าก็จะตามมาแล้วก็จะมีลูกค้าประจำเยอะพอสมควรรวมถึงลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศด้วยซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็จะหาลูกค้ามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
พอพอพอจะอยู่ได้
เออ
ควรค่ะ
ตอนนี้อนาคตคิดคืออาจจะสมมติว่าเอาเอาเราล้มหมอนนอนเสือไปแล้วสถานการณ์โควิดแล้วค่อยๆเอ่อเติบโตกันมาเรื่อยๆนะฮะจากลูกค้าประจำที่สิงห์ปาร์คหรือจากเอ่อร้านสุจินหมูยอตรงหอนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆนะครับจนที่โควิดมันเริ่มคลี่คลายละเราต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับนะฮะ
โควิดเนี่ยเราก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะเราก็ไปลุยในเรื่องของออนไลน์แล้วซึ่งซึ่งซึ่งก็ทำให้เราประคองตัวมาอยู่ได้จนพอสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงไปปุ๊บร้านค้าที่เราเคยเป็นคู่ค้าที่เราดีลกันมาก่อนหน้านั้นตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
คน โอ้
แล้วออเดอร์ทุกอย่างก็กลับมาอยู่ในระดับที่เกือบจะเท่าก่อนที่จะเกิดโควิดแล้วอะไร
ครับ โอ้ดีจังเลยนะครับเนี่ยแหละครับพลังใจที่มันเกิดขึ้นเนาะนะครับ
ค่ะ
แค่ตั้งสติล้มแล้วมันก็ล้มกันทุกคนเนาะสถานการณ์โควิดอะนะครับเราก็ต้องลุกกันให้ได้นะครับเราก็ต้องตั้งสติโชคดีที่ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ค้ามันยังมีอยู่ใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะใช่
แล้วอนาคตจะเป็นยังไงสำหรับเอ่อน้ำพริกจ่าวลำเนี่ยนะครับยี่ห้อลำเนี่ย
ชุด อ่า
อนาคตเคยวางแผนไว้ไหมว่าเออปีหนึ่งอีกสองปีฉันจะเป็นยังไงจะออกไปส่งต่างประเทศไหมหรือจะเข้า modern trade หรือการค้าสมัยใหม่อะไรต่างๆมีไหมวางแผนไหม
ค่ะมีค่ะตอนนี้คือเราเรามีแผนธุรกิจอยู่ก่อนแล้วนะคะว่า
ครับ
จริงๆมีแผนธุรกิจก่อนก่อนที่เราจะเจอโควิดละแต่ว่าเราก็หยุดไปตอนนี้คือเราก็กลับมารื้อแผนใหม่โดยการที่ตอนนี้เราขยายอาคารผลิตให้มันกว้างขึ้นเพื่อรองรับออเดอร์ที่มากขึ้นแล้วก็มีการจ้างงานจากชาวบ้านใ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 นชุมชนเข้ามาช่วยมากขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยเราทำกันเองในครอบครัวก็คือมีสามคนพี่น้องกับ
อืม
กันใช่ไหมคะก็อาจจะมีการจ้างงานในชุมชนมากขึ้นขยายอาคารผลิตให้ให้ให้มี
ตอนนี้เอ่อขออนุญาตเรียนถามนิดนึงว่าในการผลิตเนี่ย เอ่อมันผลิตได้วันละกี่กระปุกหรือยังไงครับ
อ๋อจริงๆน้ำพริกของเราเนี่ยมันเป็น ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนที่ละเอียดเนาะเราเวลาน้ำพริกล็อตนึงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสามวัน
ครับ โอ้สามวันเลยกว่าจะได้กระปุกหนึ่ง
ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้กระปุกคือคือประมาณประมาณเกือบยี่สิบสามสิบโล
โอ้โห
ต่อรอบนะคะเพราะว่า
โอ้
เราหอมอย่างที่บอกคือ
ทั้งหอมทั้งกระเทียมเนาะ
ใช่กระเทียมเราต้องโขลกเอง
อืม
โขลกแล้วก็เจียวต้องทุกอย่างต้องจบภายในวันแล้วก็อีกอีกวันหนึ่งผัดมาแล้วก็มาทำในส่วนของหอมแดงที่เราจะต้องไปคัดคัดหอมจากจากร้านร้านคู่ค้าของเราที่
เออ
ในระดับที่เราเราเลือกไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ออกมาสไลด์มาทอดอะไรทั้งหมด
ค่าจ้างอีกอะไรต่างๆนานาที่ดูแลคนในชุมชนอีกที่เกิดขึ้นอีกนะครับ
ก็ ค่ะ
โอ้มันมีอะไรเยอะแยะเลยรายละเอียดนะครับนะฮะก็ขอให้ ธุรกิจนะครับนะฮะ น้ำพริกจ่าวลำเนี่ยนะครับเติบโตตามแผนธุรกิจที่คุณปอยได้วางแผนไว้
ค่ะ
ด้วยแล้วกันเนาะ
มาก
ให้มันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับวันหลังเนี่ยแวะไปเชียงรายนี่จะขออนุญาตไปอุดหนุนนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะด้วย
อ่า
ยินดี
อ่านะครับผมว่าชาวลูกทุ่งมหานครก็
ที่
พอฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมีความรู้สึกว่าเอออยากจะเริ่มทำธุรกิจบ้างนะครับอยากจะรบกวนว่าเอ๊ะแต่ คุณคุณ ปอยสะดวกนะครับท่านโทษอายุเท่าไหร่อะครับคุณปอย
อายุสี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสามเสียงยังเด็กอยู่เลยนะครับนะครับไม่ได้เรียนมาทางด้านฟู้ดไซหรืออะไรต่างๆนานาอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่
เรียนมาทางด้านไหนอะครับ
ทางด้านสื่อสารมวลชนค่ะ
โอ้สื่อสารมวลชนนะครับจบมาที่จากไหนครับ
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ
อ๋ออยู่ราชภัฏเชียงรายนี่เองเนาะ
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็มาเริ่มต้นจากน้ำพริกที่ทำกินกันในบ้านเนี่ยแหละครับนะฮะมาต่อยอดธุรกิจออกมานะฮะตอนนั้นกลัวไหม
ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเพราะว่าเราเรา เราเริ่มต้นด้วย เงินทุนแค่ไม่กี่บาทค่ะหลักพันในการที่เราจะซื้ออุปกรณ์แล้วก็ซื้อวัตถุลองลองที่จะผลิตแล้วก็ออกมาขายแล้วก็ต้องมีความกล้าในการที่จะเดินเข้าไปคุยกับ
อืม เอาล่ะ
ต่างๆว่า
ผมเชื่อว่า
ทางจำหน่ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนอาจจะไม่มีความกล้าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมันคืออะไรต่างๆนานาเรื่องแหล่งทุนเรื่องอะไรต่างๆนานาคุณปอยพร้อมที่จะ ขออนุญาตบอกเบอร์ออกอากาศได้ไหมครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
หรือใครอยากจะอุดหนุนนะครับทางออนไลน์นะครับนะฮะ
ค่ะ
น้ำพริกจ่าวนะครับนะฮะลำนะครับของคุณปอยเบอร์อะไรอะครับ
เบอร์ศูนย์แปดเก้านะคะ
ครับ
เจ็ดห้าหกศูนย์ศูนย์สองห้าค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้านะครับ
ค่ะใช่
มีเพจไหมครับ
มีเพจค่ะเพจน้ำพริกจ่าวลำค่ะ
อ่านะฮะคุณปอยก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆส่งกำลังใจให้กับชาวลูกทุ่งมหานครที่ฟังกันอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับอ่ะขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณคุณปอยครับเนาะ
ยินดีนะคะ
วันหน้าวันหลังจะขออนุญาตไปอุดหนุนนะครับนะฮะ
ได้
อ่ะวันนี้อย่าเพิ่งวางสายนะผมมี นักจัดรายการ วี ไอ พี ศิลปินแห่งชาตินายแอดคาราบาวจะมีมุมมองเรื่องของการทำธุรกิจของคุณปอยด้วยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติ
มาแล้วนะครับนายแอดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จินครับ
ครับ
ปอยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปอย อ่าคุยกันเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นายแอดได้ยินเรื่องราวของคุณปอยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องชื่นชมนะครับว่ารักษาคุณคุณ เอกลักษณ์ของคุณสมบัติของน้ำพริก จ่าวลำนั้นนะครับที่เป็น
ค่ะ
ของตกทอดมาจากบรรพชน
ขอบพระคุณมากค่ะ
เพราะว่าเราจะทำอะไรถ้ามันแปลกใหม่ เหมือนไม่เหมือนคนอื่น นะครับโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่ทำมือเนี่ยเราทำแบบด้วยเทคโนโลยีเก่าๆจะมีเสน่ห์ นะครับคนก็อาจจะชอบ นะครับก็มาถูกทางแล้วล่ะครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นะ คุณปอยติดตามผลงานของน้าแอดมานานยังครับ
ติดตามมานานแล้วค่ะวงคาราบาว
<laughs> วันนี้นะมีมีโอกาสครั้งหนึ่งได้คุยกับน้าแอดตรงไปตรงมาแบบนี้รู้สึกไงบ้างครับคุณปอย
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น <laughs> นะน้าแอดก็คงมีเอ่อ
ขอบพระ คุณ
ไปไปมีมีงงมีงานอะไรที่เชียงรายบ่อยๆอะนะครับ
นี่ก็เพิ่งกลับมาจากเชียงราย
อ้าวเหรอครับเมื่อไหร่ครับน้าแอดครับ
เมื่อสองวันก่อนนี้ก็ไปเล่นอยู่ที่ที่ที่ตะวันแดงเชียงรายครับ
โอ้นะครับ
น้าเอต้องมาอุดหนุนน้ำพริกจ่าวนะคะที่หอนาฬิกา
<laughs>
เที่ยวนี้จะหามาทานมั่งครับ
เออนะครับนะฮะแล้วก็เอ่ออย่างที่ผมเรียนให้คุณผู้ฟังรับทราบไปนะครับว่าแผนธุรกิจเขามีนะครับนะนะฮะเขาไม่ได้แบบเขาก็เจอผลกระทบโควิดเหมือนกับทุกๆคนนะฮะน้าแอดมี มีจะขออนุญาตให้น้าแอดส่งกำลังใจให้คุณปอยแล้วก็ชาวลูกทุ่งมหานครที่ฟังกันอยู่ตอนนี้ มันมันยังมันจะต้องโตต่อไปเรื่อยๆขออนุญาตให้น้าแอดส่งกำลังใจดีกว่านะครับ
ใช่ครับคนทำธุรกิจทุกคนแหละครับมันก็ต้องมีวันที่ล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็ถ้าเรายืนหยัดฝ่ามันฝ่าฟันมันไปได้ด้วยความเด็ดเดี่ยวนะครับ มันก็จะประสบความสำเร็จอย่างคุณปอยเป็นตัวอย่าง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะวันนี้ขอบพระคุณคุณปอยมากที่มาแชร์เรื่องราวชีวิตนะครับนะฮะ
ค่ะ
ของ
คุณทางลูกทุ่งมหานครเช่นกันนะคะ
น้ำพริกจ่าวลำด้วยนะครับขอให้เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับเป็นน้ำพริกสูตรโบราณของทางล้านนาเจ้าแรกและเจ้าเดียวของเชียงรายนะครับขอบพระคุณนะครับคุณปอยครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณวาสุแล้วก็ขอบคุณนาแอดด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับนายแอดครับ
ครับพี่จิน
ครับผมสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ